สวัสดีครับ วันนี้มาคุยลุงตู่ไปคุยกับม้าที่อาหรับ ไปซาอุดิอาระเบีย ปรากฏว่าไม่รู้ว่าคุยกับ ซาอุดิอาระเบียรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ทราบหรอกครับ แต่ก็พอได้ข่าวมาอยู่ แต่การที่ลุงตู่ไปคุยกับม้าที่อาหรับนี่คือปัญหาครับ เพราะการไปคุยกับม้าที่อาหรับนี่นะ มันจะต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษ ลุงตู่แกก็คุยภาษาอังกฤษไม่ชัดนะแต่ภาษาเหนือบนว่าอู้บ่ทอบ <laughs> อู้บ่ทอบ อู้บ่ชัด ปรากฏว่าปัญหาคือว่าม้าฟังไม่รู้เรื่องครับ ว่าตอนไหนลุงตู่เอ้ยถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พูดเป็นภาษาไทยก็ได้ เพราะไม่ว่าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ หรือจะพูดเป็นภาษาไทยกับม้าอาหรับ ม้ามันก็ฟังไม่รู้เรื่องทั้งคู่ครับ เอาละครับ เขาบอกว่ามีงานวิจัย บอกว่าถ้าการที่ไปคุยกับสัตว์เนี่ยนะครับ มันจะทำให้อายุยืนขึ้นนะจำไว้นะ เพราะว่าสัตว์มันไม่เถียงครับ พอมันไม่เถียงมันจะทำให้อายุยืนขึ้น ลุงตู่ก็คงคิดว่าแม่งานนี้คุยกับม้าซึ่งเป็นสัตว์มันไม่เถียงนะครับ อายุรัฐบาลมันคงจะยืนยาวขึ้นนะครับ หลังจากกลับมาประเทศไทย ก็อยากจะบอกลุงตู่ไว้ว่า ลุงตู่ขนาดคุยกับม้ามันยังไม่รู้เรื่องนะฮะ อายุรัฐบาลลุงตู่ไม่มียาวครับ มีแต่สั้นลงสั้นลงสั้นลงนะฮะ เกินปี 65 หรือเปล่า เกินกลางปีอะนะ ตอนนี้รัฐบาลสมัยประชุมเปิดอยู่ สสก็ไปไม่ครบ องค์ประชุมก็ไม่ครบ สภาล่มก็บ่อย รัฐบาลก็ขาดเสถียรภาพ แล้วจะไปคุยกับม้าเพื่อให้อายุรัฐบาลเนี่ยมันยืนยาวคงจะยากเน้อภาษาเหนือปันวาจีนะครับ คือมันยากนักมันยากหนานะแม้จะคุยกับสัตว์อายุคนจะยาวขึ้น แต่ถ้าคุยกับสัตว์แล้วจะทำให้อายุรัฐบาลยาวขึ้นนั้น ไม่ใช่นะครับบ่แม่นนะลุงตู่ครับ สวัสดีครับ